สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอ Toyota Fortuner นะครับ ปี 06 2.7 เบนซินนะครับ ขับ 4 สวยมากครับ ล้อแม็กกิเลนโซ่ขอบ 20 คันนี้ประหยัดมากนะครับ ใช้ได้ 2 ระบบ แก๊สและน้ำมัน 2 ระบบ ตกโลนึงไม่ถึง 2 บาทนะครับ ภายในสวยเรียบร้อยเลยครับ ตัวถังเดิมจัดๆเลยนะครับ ลองดูภายในกันนะครับ ภายในสวยจัดครับ จะบอกว่าสภาพ1 ใน 100เลยก็ได้นะครับ เบาะหนังเดิมโรงงานไม่แตกไม่ขาด ถือว่าสวยมากครับ วิทยุจอ2ดิน รอบๆตัวรถกันนะครับ สำหรับคันนี้สภาพถือว่าจบมากนะครับ ใครที่หารถใช้งานพร้อมใช้เลย คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ จากหน้า TRD เครื่องยนต์ดีมากนะครับ เดินเรียบ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล สำหรับใครสนใจรถคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับถ้าหารุ่นนี้นะครับสภาพพร้อมใช้เลย รอๆเลยครับ สนใจก็ดูรถได้ที่เต็นท์จิรเดชรถบ้านนะครับล็อก B3-6 ศูนย์รวมรถยนต์ธนโชติ 11-12 ซอยบรมราชชนนี 99 ราคาก็เปิดไว้ไม่แพงครับ 349,000 บาท สำหรับลูกค้ามีเครดิตนะครับรับสลิปฟรีดาวน์เลยครับราคานี้ โอเคครับขอบคุณครับ